พี่น้องป้องปายสุขุสุคนทั้งบ้านครับพี่น้องวันนี้แอดนำพาแฟนคลับแฟนช่องมาตามตัวเลขแนวทางจากลูกสาวคนหนึ่งครับพี่น้อง FC ของคุณยายฝันแม่น หลายคนหลายคนเคยเบิ่งเคยเห็น เคยได้ชมคุณยายฝันแม่นไปแล้วครับ แต่ว่านี่เป็นลูกสาวแท้ๆของคุณยายฝันแม่น เพราะว่าคุณยายอาจจะทิ้งเลขสูตรไว้ให้เพิ่นแล้วก็เลขสูตรที่แม่นๆหลายผู้หลายคนอยากเห็นครับ เห็นหน้าลูกสาวคุณยายฝันแม่นว่าเป็นคนจังใดเพิ่นได้เดินทางมาจากกรุงเทพกรุงไทยล่ะครับพี่น้องกลับมาอยู่บ้านอยู่ซองแล้วก็งวดที่ผ่านมาเฮ็ดสูตรออกมาได้67ตัวเดียวโคโลครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้แอดเองเลยมาเอาลงช่อง เพื่อจะให้พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องได้เห็นได้รู้ได้ไปพร้อมๆกันครับ พี่น้องว่ารูปแบบแนวทางงวดนี้ของเจ๊ลวงจะออกมารูปแบบใดลูกสาวแท้ๆของคุณยายฝันแม่นครับขอไปฟังเพิ่นบอกเพิ่นจาครับพี่น้องเชิญครับ ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องไปเอาไปฟังคุณยายเอ้ยคุณเจลวงเพิ่นบอกเพิ่นจาครับพี่น้องเชิญครับ ทุกท่านครับพี่น้องนี่เป็นคือลูกสาวล่ะเอ้ยลูกสาวผู้หนึ่งของคุณยายฝันแม่นครับพี่น้อง หลายคนหลายคนจะเคยเห็นและเคยชม คุณยายฝันแม่น ดังที่สุดครับพี่น้องสามตัวแขนแขนสามงวดติดติดๆมือนี้เพิ่นอาจจะทิ้งสูตร หรือว่าแนวทางให้ลูกสาวเพิ่นได้มาเฮ็ดไป งวดที่แล้ว หมดกระแตกครับงวดนี้มาลุ้นกัน ว่ารูปแบบแนวทางเจรถท่องสิออกมารูปแบบใดเป็นเลขสูตรบ่หรือเลขแนวใดเจร่วง
เป็นเลขสูตรค่ะ เป็นสูตรที่ฮ้อน จับตัดตัวที่บ่ซ้นออกเลยจ้ะจะเหลือแค่ตัวซ้น ตอนนี้เฮาจะซ้นกันที่เหลือคัดมาสี่ตัวแล้วจ้ะคัดมาสี่ตัวแล้วแต่ว่าอั่นเฮายังบ่ทันได้มีเวลาไปหาจับ
อืม
มาซ้นอีก
อืม
มื้อนี้เฮาสิมาให้แค่พิกัดสี่ตัว
อืม
สี่ตัวชนที่อาจจะแตกนะคะเพราะว่าเขาแตกมาสองงวดแล้ว
อืม
ในสี่ตัวเนี่ยอาจจะคือสามารถจับคู่กันได้เลย
อืม
ถ้าผู้ใดบ่อยากล้อก็จับคู่กันได้เลย แต่ว่าหันบางเทื่อมันก็มาแค่ตัวเดียวเลยจ้ะเดี๋ยวเขาสิมาคัดให้อีกรอบนึงแต่ว่ารอบนี้เขาจับพิกัดออกมาน่ะที่คัดออกมาแล้วสี่ตัวเนี่ย ได้ที่
อืม บนมันตัด
8901นะจ๊ะ8901
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้ร่วงเพิ่นเขียนในเบิ่งพี่น้องว่าเป็นเลข
เป็นพิกัด
วัวไฟ
ตัวใดแน่ อันนี้
นี่คือคน
ตัวเพิ่นบ่ได้ตัดพี่น้องเฮามาหย่อใส่โค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึง
ตาย ต่อ
อันนี้เป็นเลขสูตร
ทางไปทางมาผู้ตัดตอนมา
ตัวที่บ่ทันได้ตัดบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
พิกัดบนสี่ตัวที่เขายังบ่ตัดเลยจ้ะที่เขาคัดออกมาแล้ว
นี่แหละค่ะแก
เดี๋ยวมื้อแลงเฮาสิ ไปเปิดสูตรเพื่อที่จะตัดมาให้เด้อจ้ะตอนนี้
เอาตัวนี้ไปสักวัน
เอาตัวนี้ไปสะก่อนจ้า
มี8มี9มี0มี1พี่น้องไปจับคู่ลองเบิ่งบ่หรือจังได
จ้า
จับคู่ได้บ่
อ่านผู้บ่อยากถ่าก็ไปจับคู่ลองเบิ่งเลยก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่าถ้าผู้ถ่าได้รอได้มันยังอีกหลายมื้อที่เลขสิออกเด้อจ้ะถ้าผู้ใดถ่าได้รอได้ก็รอเฮาจับ
เออ
ฟันตัวเดียวแล้วก็เฮาก็สิจับคู่ให้เด็ดๆตัวเดียวหรือสามตัวแตกซึ่งเขาแตกมาแล้ว4งวดเด้อจ้ะ
เออ
รอดีกว่าค่ะรอดีกว่า
จ้ะผู้ใดอยากรวยก็รอเบิ่งเด้อจ้า
บ่ได้อยากรวยก็ถ่าเบิ่ง
จ้า
แนวทางก็มี8มี9มี0มี1 4ตัวโคโลพี่น้อง แต่ว่าถ้าท่านใดไปจับคู่ถ่าก็ลองไปจับเบิ่ง แต่ว่าแนวทางเกล่วงให้มากก็คือ4ตัวนี้ แต่ว่าบ่ทันได้ตัด
แม่นจ้ะ
ถ้าไปตัดช่วงโค้งสุดท้าย หรือว่า
แม่น
ตามมืออีกเทื่อนึง
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้แอดเองนำภาพแฟนคลับแฟนช่องมาให้ฮู้จักกับพี่น้อง FC ว่าลูกสาวของคุณยายฝันแม่น
จ้าผู้ใดอยากได้แนวทางแบบที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ก็ฝากช่องอีกช่อง
ก็กลับมาอยู่บ้านแล้ว แต่เปลี่ยนแนวทาง เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC ว่าเป็นให้ตัวใดไว้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขครับพี่น้องครับ เป็นตัวเลขแนวทางของ เจ๊รวงทองครับพี่น้องลูกสาวของคุณยายฝันแม่นเพิ่นรูปแบบแนวทางเป็นเลข พิกัด ฟันเน้นๆครับพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าเพิ่นให้มาก่อนก็คือ4ตัว มีตัวใดในแอดมี8มี9มี0มี1คล้ายๆเลขวิ่งจับคู่พี่น้องคล้ายๆลักษณะนั้นน่ะล่ะแต่ว่าเพิ่นให้มาก่อน4ตัวแต่ว่าบ่ทันได้ตัดเด้พี่น้องบ่ทันได้ตัดเด้ เพราะว่าก็จะตามอีกทีนึงว่าเพิ่นตัดแล้วเหลือตัวเดียวคอรอหรือว่าจับคู่ออกมาลักษณะใด แอดเองจะตามให้อีกทีนึงพี่น้องก็กดติดตามเราไว้กดติดตามเราไว้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางเกร่วงงวดนี้ที่ว่าเด็ดๆเน้นๆเนื้อๆที่ออกมารูปแบบใด แอดเองก็ตาม ที่ตามให้พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็พามารู้จักกับลูกสาวของคุณยายฝันแม่นหลายคนหลายคนได้ยินข่าว ว่าลงมาอยู่บ้านแล้ว ลูกเพิ่นถิ่มสูตรถิ่มหยังไว้ให้กันบ่มื้อนี้แอดเองเลยมาสอบถามเบิ่ง ตัวเลขแนวทางครับพี่น้องเพิ่นก็มีสูตรคือว่าล่ะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นเลขสูตรพิกัด แต่ว่าตัวแนวทางวันนี้เพิ่นถิ่มไว้ให้คือถ้าแม่นจับคู่ออกมาก็จะเป็น81 91 01บ่รู้สึกแนวใดพี่น้อง FC ทุกท่านลองเดี๋ยวแอดจะลองจับเบิ่งให้เนาะ เป็นเลข จับคู่ออกมาจะเป็นแนวนี้พี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าพี่น้องถ้าจับคู่ออกมาบ่ตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องก็ไปจับเอา ออกช่องเทื่อแรกก็อยากขึ้นเขินไอ้ไอในพี่น้อง FC ทุกท่านเพราะว่าออกช่องใหญ่เทื่อแรกก็บ่ทันได้ออกจักเทื่อตั้งแต่เพิ่นลงมาจากกรุงเทพ โดนๆไปก็สิคุ้นสิชินไปดอกครับกับ กล้อง มื้อนี้ก็ ไปพิจารณาเอาครับพี่น้องหลักมากก็คือ 8901เพิ่นตัดหย่อออกมาก็จะเป็นตัวใดเป็น 81 บ่ 91 บ่ 01 บ่ 90 บ่พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา หรือว่าพี่น้องเอาหลักหลายคนหลายคนเคยมีสูตรตัดดับ พี่น้องก็ไปตัดออกว่าตัวใดดับก็จะเหลือตัวนั้น พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา ทางช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเด้อพี่น้องเด้อการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC หาโชคหาหมานหาร่ำหารวยงวดวันที่ 1 กันยา 2566 หาโชคหาหมานครับแอดเอฝากไว้ หรือว่าพี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสั่นละครับพี่น้อง FC ทุกท่านเบิ่งเพื่อความบันเทิง มักกะจังเอาของเพิ่นบ่มักกะผ่านไปสั่นละครับพี่น้อง งวดวันที่ 1 กันยา 2566 รูปแบบแนวทางของเจ๊รวง ให้โชคให้หมานครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทางทีมงานนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งติงๆไว้นำแน่พี่น้อง เป็นหยังล่ะติงๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทางทีมงานครับ ถ้าพี่น้องกดกระดิ่งไว้ ถ้าเกิดมีข่าวสารใหม่ๆ มันก็จะเด้งดึงขึ้นเลยครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาลง สวัสดีครับ